พี่ๆยังจำเพลงนี้กันได้ไหม
สวีแดสีขาวสีขาวพรางพราวอยู่ พลิ้วพลิ้วตาลมลู่ ลมลู่ดูอ่อนไหว เราจุลาพยาบาลพยาบาลสำราญใจมาเถิดมาไว ไวมาไวไวมารังรัง ลืมเสียเถิดความเหน็ดเหนื่อยแสนเมื่อยล้า สวีแดเพลงจะพา ให้ชื่นช่ำสวีแดอยู่หนใด หนใดไม่ลืมคำสัญญานั้นยังจำยังจำตลอดกาล
ถ้าจำได้วันที่ 10 สิงหาคมนี้มาร้องด้วยกัน